คุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าบ้านหลังนี้วันหนึ่งก็มีเป็นพันเรื่อง
สนาน ค่ะ โอ้โห
แล้วตอนนี้เขาบอกว่าบ้านหลังนี้เตรียมจะเปลี่ยนพัฒนาให้เป็นสวนสัตว์แล้ว
อะไร
วันๆมีแต่สัตว์วิ่งเข้าบ้านเขาล่าสุดลูกหมูป่า6ตัวมุ่งหน้าเข้าบ้านหลังนี้ไปแล้วครับ
ฮะ ฮะ
เห็นไง
หมูวิ่งเข้าบ้าน
เนี่ยดู
1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว6ตัว
6ตัว6ตัวครับ
เอาเขาเลี้ยงหมูเหรอที่นี่มีเล้าหมู
เขาไม่ได้เลี้ยง เจ้าของบ้านยืนงงอะเห็นไหมเล่า
เกาหัวแล้ว
แกกๆเลย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
งงสิครับอยู่ๆลูกหมูป่ามาจากไหนวิ่งเข้าบ้านเขาตั้ง6ตัว
แล้วทำไงอ่ะปิดประตูเลย
โอ้ปิดประตูเตรียมแกงแล้วงานนี้ผัดเผ็ดหมูป่าอร่อย
ไม่ใช่ ปิดประตูโอ๊ยมันมาจากไหนอ่ะ
มันมาจากไหนนี่แหละที่เราต้องไปติดตามกันแล้วก็บ้านหลังนี้มีสตอรี่มีเรื่องราวเดี๋ยวฟังผมเล่าให้ดีคุณผู้ชมให้ดูคลิปนี้กันก่อนเราได้มาจาก TikTok ที่ใช้ชื่อว่าอีฟชบาเขาเผยคลิปลูกหมูป่า6ตัวพากันวิ่งตุ๊ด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 เข้าบ้านหลังนี้คลิปนี้มันมาพร้อมกับแคปชั่นที่ว่าในเช้าวันนี้
อืม
คุณผู้ชายกำลังจะไปทำงาน
อืม
และใช่ค่ะ
ค่ะ
ยังขอย้ำคำเดิมว่าที่บ้านเลี้ยงร็อตไวเลอร์แค่ตัวเดียวที่เห็นนั่น
นี่ตัวนี้
ตัวนี้เท่านั้นที่เขาเลี้ยงเอาไว้ส่วนตัวอื่นมาจากไหนไม่รู้
ค่ะ บ้านหรือสวนสัตว์
<laughs> ที่บ้านน่ะเลี้ยงหมาตัวนี้ตัวเดียว
ฮะ แล้วตัวนี้ก็ปล่อยให้หมูวิ่งเข้ามาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่งงมาก
เป็นร็อตไวเลอร์ที่เป็นมิตรกับสังคมมาก
ถูกร็อตไวเลอร์ที่เป็นมิตรมาก <laughs> พร้อมจะปล่อยให้ตัวอะไรไม่รู้เข้าบ้านเต็มไปหมด
โอ้โห แล้วถ้าขโมยเข้ามาไม่หงายท้องเล่นด้วยเลยเหรอ
อ้าวเหตุการณ์นี้มันเกิดที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
อืม
ลูกหมูป่าที่วิ่งเข้าบ้านไปนั้นเป็นน้องหมูป่าที่โดนเลี้ยงเอาไว้แต่ไม่ทราบเหมือนกันว่าบ้านหลังไหนเลี้ยง
มาแล้วมา มา
ก็คงจะเลี้ยงเอาไว้แถวนั้นในหมู่บ้านนั่นแหละก่อนหน้านี้น้องใบตองคุณเชื่อไหมคุณผู้ชมติดตามด้วยนะเขาบอกว่าน้อนเนี่ยนะเคยเข้ามาในบ้านหลังนี้แล้วเจ้าของบ้านก็ได้แต่ยืนเฉยๆไม่ได้ไล่ไปหรอก
ค่ะ
แสดงว่านี่ไม่ใช่เหตุการณ์แรก
มาอีกแล้ว
และต่อมา เหตุการณ์อื่นนะคุณยายเคยเปิดน้ำใส่กระมังเอาไว้ให้น้อนเนี่ยได้เล่นด้วย
เล่นน้ำ ก็เลยติดใจ
ใช่ครับ
อยากมาเล่นน้ำบ้านนี้อีก
ไอ้ลูกหมูป่าพวกนี้มันก็เลยคงจะชินก็เลยเข้ามาอีกมาเล่นน้ำอีก
เข้าใจละ
แล้วบ้านหลังเนี้ยเจ้าของบ้านเขารักสัตว์ครับเขาไม่ได้ไล่ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำอันตรายอะไรมันไง
อ๋อ ก็มันเข้ามาแล้วอะเนาะ
เขาว่าหมูพีคแล้วนะลูกหมูป่าที่มาเนี่ยจากบ้านไหนก็ไม่รู้
มีมากกว่าหมูอีกเหรอ
ถูกครับน้องใบตองเขาบอกว่าก่อนหน้านี้มีแมวประมาณ 5-6 ตัวทะลุฝาบ้านตกลงมา
โบ๊ะ
5-6 ตัวนะ
เป็นคอกเลย
ไม่รู้ว่า
แมวหูมันคลอดแล้วมันตกลงมาอย่างเงี้ยหรอ
นั่นสิครับแล้วนอกจากนี้ยังมีอีก
ฮะ
หมาไซบีเรียน
ฮะ
มาจากไหนก็ไม่รู้เคยเข้ามาในบ้านหลังนี้ แล้วที่น่าตกใจไปกว่านั้นอันนี้เขาเล่าให้ฟังไม่มีภาพนะ
คือ
ไก่ มีไก่เคยหลุดเข้ามาด้วย
โอเคพี่เปิดประตูแล้วแหละดีแล้ว
<laughs> แนะนำให้บ้านนี้เปิดเป็นสวนสัตว์เปิดนะครับ
เออใช่อันเนี้ยเปิดสวนสัตว์เปิดเข้าเปิดออกเดินเข้าเดินออกโอ้โหสวนสนามกันไปขบวนพาเหรดเลย
แล้ว
มาอยู่กันเลยไหมล่ะให้มันครบๆอ่ะ
ที่สำคัญไอ้สุนัขที่เลี้ยงไว้ที่บ้านหลังนี้ที่บอกเลี้ยงไว้ตัวเดียวอะ
ก็ไม่สนใจ
ปล่อย <laughs> เป็นมิตรกับทุกอย่าง <laughs> เข้ามาเลยเข้ามาเลย
เป็นมิตรกับทุกอย่างยกเว้นโซฟา
ไม่แน่เหมือนกันอาจจะยับ
จริง
งับโซฟาจนยับได้เหมือนกัน
โซฟาและรองเท้าเท่านั้นแหละ
สรุปพี่เลี้ยงร็อตไวเลอร์หรือว่าโกลเด้นเนี่ย <laughs> โอ้
โอ้โหตายแล้วเปิดสวนสัตว์
เอาจริง
หรือสวนสัตว์เปิด
เอาแต่อย่างนี้คงเป็นคนที่ใจดีไง
ใช่ไหม
ไม่อยากจะไปทำร้ายอะไรมันอยากเข้ามาก็มาแล้วก็ไม่ได้ไปทำร้ายอะไรมันแบบนี้
ใช่ใช่ใช่ <chuckles> หนึ่งวันพันกว่าเรื่องจริงเรื่องนี้ไม่เกินจริงนะคะ
จริงๆครับ